ฝนไปปล่อยทุกคนฝนไปปล่อย สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องป้าแต๋น Channel นะคะทุกคนแล้วก็ฝากไทเกอร์โอมแล้วก็มนโอมด้วยนะคะตอนนี้เราก็ได้ตะกร้าแล้วเราจะไปหามะละกอก่อน บักฮุงมาตำ เตรียมตำบักฮุงตำบักฮุงแล้วก็แกงเฮ็ดพี่น้องเลยเดี๋ยวเราไปดู <coughs> ได้หลายที่ก่อน ก็เดี๋ยวฝากคลิปไทเกอร์โอมด้วยนะคะทุกคนวันนี้เราสลับคลิป สลับไปสลับมาทำคลิปไทเกอร์โอมด้วยเพราะว่ามันต้องทำแล้วทุกคนเป็นจริงเป็นจังวันนี้บรรยากาศก็ฝนไปปลอยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป หามะละ เราจะไปขโมยมะละกอสิไปลักบักฮุง สิไปลักบักฮุงแต่ อยู่หลังบ้านใครมีก็จะขโมยถ้าเห็น ทุกคน ไป เตาไปไว้ตรงนั้นได้นะ ไปเอามะละกอก่อน เอาเตากับถ่านไปไว้ตรงโน้นนะ เราไปกินข้าวตรงโน้นแหละมันจังมวน ลุงมาแล้วบ่นี่ เปรี้ยวท้าห้าวไม่เปรี้ยวกระดึงต้นไม้
ว้าย แขนอะไรจับจูบก็ได้
วันนี้เราจะไป ป๊อด มูนี่ เฮ้ยมูนี่เขาเผาหน่อไม้ดีกว่าวะ ซุปอันนี้หน่อยเขาเอ่ยว่านี่ ป๊อด ทุกคน
เอาเห็นคนเดียวก็พอ
ป๊อด ป๊อด เขาจะเอาหน่อไม้นี่ไปซุปได้ยังวะ เผาหน่อไม้ซุปอันนี้เดี๋ยวเรากลับมาก่อนทุกคน
ยังนิ่ง
อันนี้มันใกล้เกิน ฮะ เอาแต่เผาแล้วก็มาเสี้ยนนะเอาเข็มมาจิ๊ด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 แล้วก็
แกงหน่อไม้ใส่
ซุปหน่อไม้ใส่ใบขิงพร้อม
แกงหน่อไม้ใส่ปลาคะมาเทียง
แกงหน่อไม้ใส่ปลาขา เอาไปหาบักฮุงจะไปหาหน่อไม้พร้อมไหมเนาะไปเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ บรรยากาศตอนนี้ก็คือเขียวชอุ่มมากเพราะว่าฝนตก แต่ว่าเราต้องเดินไกลหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ขี่สกูตเตอร์ มือพ่อได้ตื่นบ่
ละ
โอ้กันให้ค่าขนมหมู่บ้านนี้พ่อได้ตื่นอยู่เนาะ
รถก็อยู่เลยล่ะ
มันบอกมาว่าให้งานแต่เช้าเด้อมื้อเช้า
เติมให้
ฮะ
เมื่อวานนี้ขี่รถน้ำมันก็เติมให้พอดี
มันก็เติมให้ สวนเราอยู่ข้างบนนะทุกคนแต่ว่า เราจะต้องหามะละกอก่อนอันดับแรก เจ้าของบ้านคงไม่อยู่ มันตั้งเด็ดง่ายเนี่ยมันคือดกโผดถึงวัน วันนั้นดำนาเห็น ตรงนี้มันดกมากหุ้ยดอกอันนี้ต้นใหญ่ต้นนี้ ดอกปีบ
จะลองสอง
อ๋อ ทุกคนแต่ว่าชะอมเนี่ยมันจะถ้าโดนฝนแล้วมันจะคัน เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะมะละกอมันโอ้โหดกมากเลยทุกคน
ต้นบสูง
ต้นมะสูงต้นไหนมันยังกินแสบนอต้นเนี้ยถ้าดูแล้ว เม็ดจะไม่ค่อยมี
เคาะมึงดู
เนี่ยมันกวงเม็ดไม่ค่อยมี ต้นนี้น่าจะตาอร่อยกว่าอยู่ ตันจักหน่อยหนึ่ง
ต้นนั้นเด้ ต้นมะนาว
บอกกันว่าเสียงหมาเห่าคึกคึกคึกแถวนี้โอ้ นาเราก็คือพร้อมมากเลยนะเนี่ยเตรียมใส่ปุ๋ยได้เลย หว่านปุ๋ยได้เลยเอาต้นนี้บ่ต้นนี้มันเสียว่าถ้าดูตามลูกแล้วต้นนี้มันจะ ไม่ค่อยเกาะไม่ค่อยอิ่มน้ำ ถ้าต้นใดแสบเอาการจะขโมยมะละกอเราต้องเลือกว่าต้นไหนอร่อยด้วยนะคะทุกคน
ต้นนี้แซ่บ
ต้นนี้แสบบ่ กันเสือเท่านั้นบ่แสบเราจังเบิ่งเอา มันก็เป็นกระตูกระตีเถอะเปรี้ยว
ขอมึงดูเสีย
เนี่ยมันเป็นผิวหน้าหนาว
แน่นอะไร
สิมะละของเขาก็ใจเย็นขนาด จะมาขโมยมะละกอก็ใจเย็นมากไม่ใช่รวยยังไงผดบ่วะ
ขอมึงก่อน
เออมันแน่น เนื้อมันแน่นบ่ไม่แสบนะ
แล้วเอา
โอ้ยหน่วยมันบ่มีแต่ว่าตัวนี้ล่ะมันบ่มีเม็ดนี่มันบ่หลาย มันบ่แสบ
อย่าดูแค่ภายนอก
ฮะ มันเด็ดนี่มันเด็ดง่าย มะละกอหนึ่งลูกทุกคน เตรียมแล้ว
เอาไปเบิ้งบอกคนละหน่วยค่ะ
ฮะ ได้ไปยังหลายหน่วยแถบาทนี่
เอาไปปอกเบิ้ง
เอาไปปอกเบิ้งโอ้ยหลักกระดอกของเขาหลายดอกมันดกอยู่ เอาตรงไหนวะตอนนี้วะ เอานี่มัน
ตกสบเนาะ
เออตกลงหน้านี่ละเอาหลักสองหน่วย นำบอกฮงเขาสองหน่วย ไป
กระเทินน่ะก็มีมะพริกมะแตงมะนาว
บอกพี่ก็เอาแล้วพี่ก็จะไปรักของเขาหลาย บอกพี่ก็มีของเจ้าของแล้ว หุ้ย ตัวนี้มีใบมะขามด้วย เดี๋ยวตำส้มตำใส่ใบมะขาม
เอาเฮ็ดเออ
หืม แซ่บได้ ถ้าบ่เคยกินถ้าบ่หูมันแซ่บ โอ้แถวนี้คือสมุนหลายแถววะ หืม กระตาวัดรถ
หลักยังบ่พอยังทำลายเขา
ตะกาฟาดรถเสือดังกกหนึ่งว่ะ มันจะเป็นห้อยไม่ยังสุดๆคือปอมย่ามขึ้นหลายแถวบาทนี่ ป๊าดลูกสมุน โหเราไปดูชะอมแต่ว่าชะอมถ้ามันโดนฝนแล้วมันจะ ไม่ค่อยอร่อยทุกคนมีไอ้ซีนี่ก็จิตแต่เฮือนเจ้าของเด้อันแต่พี่บ่จิตเด้พี่
มะเขืออะไรมะเขือ
มีคงมีคา โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเก็บชะอมก่อน มันสิแสบบ่ล่ะเปรี้ยวฝนตกถึกมันล่ะมันจะบ่คันบ่วะ ลองเบิ่งเนาะ เก็บ พุ่นน่ะหมดสมกะ โอ้ยทาเก็บผักขากะ คือคุณนายขนาด หอมมากเลยทุกคน
เรื่องอะไรคือคุณนาย
คือคุณนายเหรอคุณนายเก็บชะอม คน
มันจะหมวกกันรู้แล้ว
ฮะ <laughs> ฝนตกอ๋อหมดสมได้นี่หมดสมขึ้นมาเกาะอยู่หยอดผักขาวะ มันเป็นแนวใด ถ้าจะแกงหน่อไม้มันต้องมีใบย่านางถ้าซุปหน่อไม้ก็ต้อง มีใบย่านางแต่ถ้าจะซุปหน่อไม้แล้วก็ต้อง เผาไว้ก่อนไม่ต้องแกง เขาใส่แยกกันไปเนาะมันจะเป็นยางเนาะ
แยกไปเลย นี่ก็แยกเม็ดอันนี้นะของ
กำลังบักฮุง
เจ้าของเจ้านี่ของคอย
โอ้แยกของเจ้าของข่อยนะหมดเท่า ลึก
นี่นะคะทุกคนเป็นพยานนะคะ
แบ่งของใครของมัน
อันนี้ของไอ้มินเดียวนะจะดูว่าข้างในมันจะมีเม็ดน้อยเม็ดมาก
พอจิตตามแสบกว่ากันเนาะ
มันก็ต้องเป็นข่อยอยู่แล้ว
โอ้ บักฮุงมันแสบน้ำข้นน้ำนวยบักฮุงแล้วคนต่ำว่ะ
น้ำมันพริกนะพริกลูกโดด
เออให้ลูกโดดบ่ รายการนะโอ้พริกกระง่ามพร้อมตัวนี้ โอ้ทุกคน เรียบร้อย เราจะไปดูหน่อไม้กันหน่อย
มันชื่อ
เด้ ไปเห็นยังหรอเท่านะ ตับดู อันนี้หน่อไม้บงหวานได้นี่นะ หน่อไม้บงหวาน เฮ้ย เป็นนอ เป็นเรื่องทุกคน
ซิมมึงดูนะ
หื
มันซิมได้หรอนะ
หน่อไม้บงหวานมันก็สิซิมได้ตัว มันทางสิโอ้มันก็สิโพดโพจนกินซิมได้กันก็ได้
เอาค่อยๆกินน้ำมูกค่อยนะ
โหนอขาวเลยเด้นี่ มีปัญหาทุกคนตัดเลยนอขาวไม่ขาวเพราะเราเห็น
มันยาที่กินเป็นที่การกิน
โอ้ นอบักไงเปรี้ยวขาวพร้อม ที่ได้คือมีหน่อเดียวทุกคน หน้าฝนแล้วมันขึ้นหน่อเดียว ตัวไผ่ ไผ่อันนี้มันหลายขนาด ก้อนนี้บ่มีบ่
เปิดมึงดู ก็จะมีอยู่
ก็สีหน่อขาวโพดหรอวะ โอ้ยผู้ใดมาหาเขานี่ ผู้ใดมาลักน้ำไม้เฮ้าบาดนี่
ไปเบาแล้ว
อ๋อ หือ มีคนมาลักมีคนมาลัก ผู้ใดมาลักน้อยนอนี่หักไม่ไหม้เลยนี่ นี่หักไม่ไหม้บ่หมู่บ้านนี่กับหมู่เช้านี่ล่ะนี่ ผู้ใด โจรแถวนี่ ป๊อเมียสิบ่หือ มาลัก น้ำไม้บงหวานลักน้อยเดียวก็ลักเป็นบ่
เขาจะกินไปเขาปิดไว้แล้ว
ป๊อ ทุ ลักน้ำไม้น้อยเดียวก็ลักเป็น ได้เปรียบเขาอยากกินบ่เปรียว
มาชิม
ฮะ <laughs> เฮารักน้ำใหม่เขาหรือเขารักน้ำใหม่เฮาวะ ฝ่าคือห้องวะ หวานจริงแต่ว่าหน่อไม้เขาจะไม่ให้กินดิบมันมีสารอะไรที่มันแรงอยู่ สำคัญคือมีคนลักไปแล้วจะไปหาโตไฟเนาะไหวเนาะ มันจะห้อยหักได้แถวนี้ มันบ่ผู้ใดกับผู้หนึงนี่ละบ่ประดากับญาซี่นี่ละ เราได้แถวนี้นี่ ได้แต่นอเดียวเลยเฮา โอเคทุกคน อันนี้ก็คง น้ำใหม่นี่มันเผาเป็นอยู่บ่
ได้อยู่ด้วยนะ
เผาซุปได้ มันสิบ่เนื้อแน่นเป็นเส้นๆโพดบ่วะ มันคือน้ำไม้ทั้งไผ่เหรอน้ำไม้ทั้งไผ่พัด
มันได้หรอ
เฮาก็หาอะไรก็แบะเอาเนาะเอาง่ายไป
เจ้าเด้อแบะ
เมื่อกันนี่ละแบะเพื่อละแบะ โอเคทุกคน ตัวนี้เดี๋ยวป้าจะ เอาไป ทำซุปหน่อไม้เราจะเอาตัวไหนค่อยว่ากันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะจ๊ะ เราจะไป ต่อไปเราจะไปหาตัวผู้ร้ายที่จับหน่อไม้หักหน่อไม้เรา โอเค ใช่ป่ะ
ไม่หิวข้าว
หิวข้าวกว่าเท่า
อร่อยค่ะ
เออแบบบงหวานเหรอก็แซ่บมาแล้ว เห็นว่ากับ เหลือเอาไว้จะต้มแน่จะกินดิบ พดพ่อ
แข็งหมดแล้ว
<laughs>